เราลงรายการนี้เพื่อแชมป์เท่านั้นนะนะ
เพื่อซับหน้าใครนะพี่ซับหน้า
ฮะไอ้บอสไอ้บอส
อ๋อเจอกูแน่
จากตันหน้ามึงเจอกูเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบอสดูอยู่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจซ้อมนี่
ไม่ตั้งใจซ้อมนี่ไม่ตั้งใจซ้อมถ้าเกิดแพ้เราก็จะอายแล้วก็เจ็บตัวด้วย
อ่า
ใช่
เดี๋ยวถ้าเรามีไอ้ที่มันเป็นกระสอบใช่ไหมผมจะไปปิดหน้าไอ้บอสไปก็จะตันหน้าแม่งอยู่บ้านตันหน้าแม่งอยู่บ้าน สวัสดีโซเชียลใน YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้เรามาเปิดตัวโค้ชมวยของผมนะผมที่จะทำให้เราได้เข็มขัดแชมป์ Idol Fight ซีซั่นสองนะผม นี่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยโค้ชนาย
ตัวจริงครับตัวจริง
ไม่โค้ชนายต้องเปิดยังไงนะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายครับ
อ่า
ปังหงายหลังเลยครับเห็นไหมเอาใหม่ลุกขึ้นมาใหม่เตะได้ไงวะเตะไปทีหนึ่งปุ๊บเขาจับยกทุ่ม <laughs> กาวฝันปัก สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับ
วันนี้คือผมมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์โค้ชนาย
ได้ครับ
อันนี้คือหลังจากเรารู้คู่ชกเรียบร้อยหมดแล้วต้องขยันซ้อมเลยนะ
ใช่
แล้วคือเราเป็นคู่เฮฟวีเวทด้วย
มันเป็นคู่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นคู่เอกด้วย
เป็นคู่เอกด้วยเป็นคู่ใหญ่ที่สุดด้วยแล้วเรื่องของเรื่องคือกูต่อยมวยไม่เป็นครับ
คือว่าตอนนี้คือ Idol Fight ไม่เป็นทั้งคู่
ไม่เป็นทั้งคู่ใช่
อยู่ที่การฟิตซ้อมใช่ใครฟิตซ้อมดีกว่าก็มีสิทธิ์ชนะ
อ่า มีสิทธิ์ชนะใช่ไหม
ก็ซีซั่นแรกก็เห็นอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ใครที่ขยันซ้อมกว่าก็
ซึ่ง ซีซั่นแรกนี่โค้ชนายที่เป็นโค้ชให้ใครบ้างนะ
ผมเป็นให้พี่เนทกับพี่บอย
อ่าสองคนเลยนะแล้วเป็นไงครับสองคนนี้
ใช่ ชนะหมดครับ
อ่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาหาโค้ชนายนะผมคือมันจะมีแบบว่าก่อนแข่งพวก Idol Fight อ่ะก็จะมีพวกยูทูบเบอร์ที่ลงแข่งแวะเวียนกันมาหา
ครับ ใช่
อันนั้นคือมาแบบชั่วครั้งชั่วคราว
ใช่ก็มาแบบว่ามาแค่บางคนมาแค่ครั้งเดียวแค่มาแค่ทำคลิปใช่
อ่า ก็มันจะไม่เห็นผลไงเราต้องการแบบว่าชัยชนะเอาแบบจริงจังเลยนะ
แบบชักเลยต่อย
ผมต้องการผมต้องการเข็มขัดนะผมก็เดี๋ยววันนี้เป็นครั้งแรกจริงก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกเราเจอกันมาสักพักแล้วแต่ว่าเราเพิ่งจะมาเปิดตัวเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้โค้ชนายจะ
ได้ครับ ใช่
train จะสอนอะไรแล้วก็ skill การต่อยมวยอ่ะเออเป็นยังไง
เฮีย
คือมันมีคนคาดหวังไว้เยอะมากเลยคือบอกว่าโอ้โหเฮียแม่งเป็นนักกล้ามตัวใหญ่เออต่อยทีนี่แบบว่าปิวต่อยทีชักผมบอกเลยว่าถ้าโดนมันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันกลัวจะไม่โดนอ่ะดิ เออก็เดี๋ยววันนี้ต้องมาฝากฝังโค้ชนายด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าวันนี้เราจะเรียนจะซ้อมอะไรกันมาตามมาดูข้างในครับผม
ครับ เก้าหาจังหวะ เอ๊หนึ่งสอง เอ๊หาจังหวะถึงเท่าไหร่ช่วยนิดนึง
ก็อันนี้ซ้อมเสร็จแล้วเป็นไงครับโค้ช
ใช่ครับ ก็ดีดีเริ่มดี
หนักใจไหมฮะ
แม่ถ้าเกิดตั้งใจซ้อมไม่หนักใจต่อให้ต่อให้ไม่เป็นมวยไหนถ้าเกิดตั้งใจซ้อม
อยู่ที่ความตั้งใจล้วนๆตอนนี้
ใช่ถ้าเกิดตั้งใจซ้อมครูมีกำลังใจถ้าเกิดมาเพื่อเฮ้ยกูสองสามทีกูก็เป็นแล้วไม่มาแล้วใช่
อ่า มันต้องสม่ำเสมอเนาะ
ใช่ครับต้องสม่ำเสมอ
มันต้องเป็นแบบสุดยอด
ใช่ชกทั้งทีในชีวิตต้องเอาชนะ
ใช่จริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยตื่นแบบตื่นเต้นมากนะตอนที่เขาประกาศแล้วแบบเฮ้ยติดอะไรเงี้ยคือแบบสักครั้งหนึ่งไม่เคยต่อยมวยนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันเป็นกีฬาที่แบบว่าอยากลองสักครั้งในชีวิตเหมือนกัน
กีฬาลูกผู้ชายเลยเอาจริงๆว่า
เอออันนี้คือจริงๆเลยนะแล้วเหมือนแบบพอเรามีโอกาสได้ขึ้นไปชกด้วยแล้วอะไรเงี้ยคืออยากทำให้มันเต็มที่อ่ะคือขึ้นไปแล้วก็กลัวแบบมันจะอายถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งใจซ้อมอะไรอย่างนี้ด้วยแบบ
ใช่มันก็ก็เหมือนซีซั่นแรก
อ่า
เมื่อดูบางคนเขาว่างานไม่ใหญ่แต่พอไปเห็นเปิดตัวมันใหญ่มัน
อืม ใหญ่มาก
โอ้ยอายเลยถ้าเกิดต่อยแพ้อายคนดูเยอะใช่ไหม
ไอ้ถ้าต่อยแพ้ถ้าต่อยแพ้แล้วพูดออกสู้เราเก่งไม่อายนะแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบต่อยแบบเหยาะแยะต่อยเหมือนแบบไม่เป็น
ใช่ถ้าเกิดต่อย ขึ้นไปแล้วสู้เขาไม่ได้เงี้ยอายถ้าเกิดขึ้นไปแล้วสู้เต็มที่เราซ้อมไปเต็มที่สู้เต็มที่แพ้ไม่เสียใจ
อ่า อ่า
คือว่าคู่ต่อสู้เราเก่งจริงแต่เกิดเราแพ้ภัยตัวเองละขึ้นยังไม่ขึ้นชกก็แพ้คู่ต่อสู้แล้ว
แต่ผมบอกเลยว่าผมแพ้ใครก็ได้แต่ไอ้บอสผมต้องไม่แพ้มันเพราะว่าตอนนี้ผมเกลียดหน้ามัน กูเกลียดมึงไอ้บอสคือ
ก็อยากให้ทุกคนถ้าเกิดนักมวยที่ต่อย Idol Fight ซีซั่นสองใครที่ดูอยู่ก็อยากให้ตั้งใจชกอยากให้ตั้งใจซ้อมทุกคนเพราะว่ามันก็ครั้งเดียวในชีวิตใช่ไหม
อ่าอ่า อืม ใช่เพราะว่าอย่างตอนที่เราไปวันที่เซ็นสัญญา เออเนทบอกว่าจริงๆแล้วมันมีนักมวยที่ซีซั่นแรกอยากจะขอมา rematch อย่างนี้เยอะนะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบซีซั่นแรกเขาไม่ตั้งใจซ้อม
รีแมตเยอะมาก ใช่
คือเหมือนแบบแต่ว่าซีซั่นสองคือเขารับคนใหม่มาแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็จะเป็นการแบบพลาดโอกาสไป เพราะฉะนั้นเหมือนแบบเราตอนนี้เราทุกคนเลยเนาะเรามีโอกาสที่แบบว่าได้ต่อยซีซั่นสองแล้ว
ก็ ใช่
ทำให้เต็มที่จะได้ไม่เสียใจนะ
ต้องทำให้เต็มที่ใช่เพื่อแพ้ชนะถ้าเกิดเราทำเต็มที่ไม่เสียใจแน่นอน
แต่ผมห้ามแพ้บอสนะ
ใช่ต้องชนะ
เพราะผมเกลียดหน้ามัน
ได้ครับ
ผมเกลียดหน้ามัน กูเกลียดมึงไอ้บอส นั่นแหละครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตการซ้อมไปเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวติดตามทั้งช่องนักกล้ามหมื่นแคลแล้วก็เดี๋ยวช่องโค้ชนายด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ คุณนายด้วยโอเค
ในอนาคตก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปลงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ฝากไปกด
ใช่
subscribe รอเลยนะครับผม
เดี๋ยวใครที่เป็น เอฟ ซี ช่องเขาเดี๋ยวผมจะไปกินให้ชนะพี่เขา
ใช่โค้ชโค้ชนายโค้ชนายเขาจะมาท้าแข่งกินนะครับผม
แต่เขาต้องต่อยผม พี่ต้องต่อยผมแหละ
อันนี้โค้ชนายบอกว่าปกติโค้ชนายกินเยอะ
เป็นคนที่ต้นๆของออฟฟิศเลยคือกินเยอะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าจะไม่ใช่แบบกินอย่างเดียว จะเป็นแบบเยอะหลายๆอย่าง
หลายอย่างใช่หลายหลายอย่างเลย
อ่า
ข้าวบ้างของหวานบ้างสลับกันไปเรื่อยๆเป็นคนเบื่อง่าย
อ่า เดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จัก
นะ
เดี๋ยวรู้จัก
โอเคครับ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไว้เทปหน้าเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Idol Fight ซีซั่นสองกำลังจะกลับมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่ที่ แปด รุ่นเฮฟวีเวทยักษ์ชนยักษ์ body hero ปะทะนักกล้ามหมื่นแคล ใครจะเป็นผู้ชนะใน Idol Fight ซีซั่นสองนี้โปรดติดตามต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนุกแน่